อ่าน้องบิวพี่น้องเนาะใหญ่กว่าหมู่เลยอืมเด้อโอ้มีแต่ผู้ชายว่าเด้อพี่น้องเนาะมีใครเป็นกระเทยในนี่คนได้เป็นกระเทยคนนี้โอ้พี่น้องไอ้ทางน้องแดงป้าดตะเดี๋ยวสิครับมาหาเพิ่นก่อนพี่น้องมื้อฝนอีกแล้วพี่น้องมานี่ก็ได้เนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเศร้าแล้วบ่เป็นไข้หรือว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยอืมหน้าบ้านหน้าเฮือนพี่น้องเอ้ยโอ้มืดฝนมาอีกแล้วฮัลโหลสบายดี
สบายดี
<laughs> เลยเป็นจั่งใดเศร้าแล้วบ่ไข้
เศร้าแล้ว
เศร้าแล้วโอ้ไวว่าแท้เนาะซักยาบ่
บ่กินยา
<laughs> กินยาเมื่อคืนนี่อืมโดยโดยเศร้าแล้วว่าซั่นเนาะบ่ได้ปวดหัวปวดหยังบ่เดี๋ยวนี้
บ่
อืมปกติแล้ว
ไปใครนะ เลย
อืมโดยใช้ใช่แม่ไปทางไหนแม่แม่จอน
เก้า
ฮะ
ไปจอกไปเถาเก้า
ไปใช่ก็
ไปจอกไปเถาเก้า
โอ้ อ่ะสบายดีก็สบายดี
สบายด
สบายดี
เลย
ี
อ่ะคนนี้มาใช่นี่
มันก็ลิ่น
มาตลิน <laughs> มาลินบ่มาตลิน <laughs> เพื่อนอยู่ใช่นี่ฮะ
มาลิ่นมาลิ่นกัน อ่า นี่ลังสีเขียว
โอ้โดยโดยพี่พี่น้องพี่อ่ะสบายดีทั้งพี่
ไป
มีเด็กน้อยพี่น้องน้องมายืนเฮียงกันเนาะหั่นพะใหญ่กว่าหมู่เลยนี่อ่ะอ่าน้องบิวพี่น้องเนาะใหญ่กว่าหมู่เลยอืมเด้อโอ้มีแต่ผู้ชายว่าเด้อพี่น้องเนาะมีใครเป็นกระเทยในนี่คนได้เป็นกระเทยคนนี้บ่ <laughs> บ่แม่นพ่อเด้ค่ะเล่นยังน่ะ
บ่แม่
เอา
เฮ็ดข้าวไก่บ่
งัว
บ่งัวอืมคือเห็นแล้วอันเฮ็ดนั่นนี่ไปทางไหนแล้วหายตัวแล้วบัดนี้เนาะนั่นพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
แล้ว
ได้ยังกินมานี่
กินกับน้ำแกงเห็ด
แกงเฮ็ดไผมาให้
หา
หาเฮ็ดหยังก็
เห็ดผึ่งคุม
บ่อืมเจ้าบ่ไปหานะ
แม่
แม่
พ่อ
อ๋อ
เห็ดเพาะ
เฮ็ดเพาะ
เพาะ
อืมน้องตูมเช้าแล้วบ่เป็นไข้นะ
เราแล้ว
คือสิเช้าแล้วเนาะเต้นดงๆปานนี้เนาะ
ไหว
คัน <laughs> คันบ่เช้านี่คือสิบ่นั่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะถูกซักยาไปนั่นพี่น้องเอ้ย เงินไม่ใช่หลายแท้
แมวฮะ
ไม่ให้ ใส่สักแบตก็ยังบ่ได้เอามาให้เจ้าซ้ำเดี๋ยวอันพังตอนแลงได้สิเอามาให้เด้อ
อืม โดย
เพราะว่าข้อยยังสิเข้าไปตลาดอยู่เดะ ลืมพี่น้องเอ้ยเนาะว่าให้ซื้อมาให้เพิ่นมื้อใดก็บ่ได้ซื้อเพิ่นฝากมานั่นร้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้เพิ่นมีเงินบาทเงินหยังได้เดี๋ยวนี้เนาะ <laughs>
ยาเอาให้ยามาแต่ไทย
บ่ พญาเอาให้บ่
มา
มาแต่ไสเกาะ
แต่ชวันนะเคย มาแต่
มาแต่ประเทศไทยบ่
ไทย
อื
มา
ม
ชวันนะเคเพิ่นให้สองร้อย
โดย จักคนเพิ่นมาหะ
คนหนึ่ง
คนหนึ่ง
โดยเพิ่นให้สองสองร้อย
ให้เจ้าน่ะสองร้อย
โดย
อันน้องเด็กนี่ค่ะ
บ่ได้
ร้อยเดียว
แม่นบ่น้องบิว
โดย
ร้อยเดียวหรือพันหนึ่ง
ร้อย
ร้อยหนึ่งเจ้าน่ะสองร้อย
โดยแม่แม่ฮะ สามร้อยสี่พันบ่
สี่พันโห
โดย
โอ้ น้องตูมแท้ได้เท่าใดน้องตูมนี่
ร้อยเดียว
ได้เดียวกัน สิเดียวน้องบิวได้หลายกว่าหมู่เนาะแม่เนาะได้หลายกว่าหมู่เนาะ
โดยพันหนึ่ง
<laughs>
สี่พัน
อืมโดยโดย ยังบ่เดี๋ยวนี้เงินนะ ซื้อไปแล้วจ้ะ
เตะน้ำแม่น้ำ
บ่
โดย
พวกไปเตะอยู่ห้านเตะเตะน้ำแม่
เจ็ดสิบเตะน้ำแม่เตะอยู่ห่านหาหาสิบ
<laughs> บ่ เออเตะ เตะน้ำแม่ได้หลายกว่าบ่
เจ็ดสิบ
โอ้คันเตะอยู่ห้านนี่ได้แต่อัน
หาสิบ
ห้าสิบ <laughs> เตะน้ำแม่ได้หลายเนาะ อ่าคุ้มซะนะเตะน้ำแม่แล้วข่อยก็สิเตะน้ำเพิ่นก่อนพี่น้อง มีบ่เนาะสิเตะน้ำเพิ่นนี่
เขาก็
น้องหยังพุ่นนี่
น้องตีตี
น้องตี อาตีเล็กบ่
ตีก็
<laughs> น้องบิวน้องตีพี่น้องน้องตูม
ตะวัน
น้องตะวันน้องเลม <laughs> น้องตีน้องตูมเออชื่อเข้ากันนะนี่เนาะ มีแต่เด็กน้อยซ้ำกันพี่น้อง มาลิ้นคู่มือบ่
โดย
อืม อันนี้อยากคล้ายคือพ่อเพิ่นแฮงพี่น้องนี่เนาะอันน้องแรมนี่พ่อเพิ่นนั่นก็คือพ่อน้องแพรวนี่พี่น้อง หน้าตาคือกันแนมเนาะล่ะแนมกล้องนะครับ อันนี้คือกันเลย
นึนนึนนึน
เจ้าว่าคือบ่คือพ่อเพิ่นบ่
คือ
คือเนาะ
คือ
ถอดร่างพ่อมาเลยเนาะ คันแบบอัน <laughs> มาคันล้านๆนี่นั่นนึงนี่แฮงคือ <laughs> หัวล้านๆนี่นั่นนึงนี่ <laughs> ฝาแฝดเลยพี่น้องผมผม ฝาแฝดเพิ่นหมดนะ พ่อเพิ่น ได้ใช้อันโอ่งแล้วบ่น้ำนะน้องเด็ก
ยัง
ยังบ่ได้ได้
ยังบ่ได้บ่ เปิดได้บ่ส่ำนี้เนาะเบิ่งเบิ่งก่อน
ถามไปซักดู นี่มีใครดัง
เต็มได้แล้วว่าโทรศัพท์นี่
ใครนะยังมีใครดัง
แต่สิเต็มแล้วพี่น้องเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ
ฮะ
เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้ว เดี๋ยวเปิดเบิ่งน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า บ่ฮู้ว่าได้หรือบ่เลยพี่น้องแดดซะนี่เนาะ เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้สังเกตเบิ่งน้ำพี่น้อง ก็ทางทางเด็กก็ยังบ่ทันได้ดำไร่ดำนาพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้น้ำแบบ เต็มไร่เต็มคันเลยพี่น้องเอ้ยพู้ โอ้ คักขนาด น้ำสิท่วมบ้านน้องแดงแล้วมาพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าบ่อนของเพิ่นนี่มันลุบเด้พี่น้อง อันนี้เป็นคันนาลุบลงมานี่ เดี๋ยวพี่น้องออกแล้วพอ โอ้สังเกต แต่ก็บ่แห้งพี่น้องเพราะว่าบ่มีแดดเนาะ เดี๋ยวว่าที่สิไปเบิ่ง เบิ่งทางห้องน้ำก่อนพี่น้องเพิ่นไหลใส่แต่บ่น้ำหรือว่าจั่งใด น้องเด็กมายังว่าซั่น อืม พี่น้องเอ้ย ห้องน้ำห้องในทางแม่จรไปอันนั้น อืมเพิ่นยังบ่ทันได้ได้ใช้เด้พี่น้องอันนี้ อ่ายังอยู่ทางหนึ่ง ก็ถือว่าเพิ่นใช้น้ำบ่เปลืองเด้พี่น้องเมื่อวานนี้อ่า ไดใส่อันเต็มถังนี่เลยพี่น้อง เบิดอันนี้ก็ยังบ่ทันเบิดพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็ยังเต็มบ่รอคือเก่า ถือว่าโอเคเนาะสองห้าคนอาบน้ำพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะ อ่าแต่เฮือนเพิ่น ด้านหลังของครัวพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำ เสียงกบเสียงเขียดฮ้องแซวๆพี่น้องเอ้ย